สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pim pimmada นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพิมก็จะมาแจกสูตรดูแลผิวหน้ากันนะคะ สูตรนี้นะคะจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเพื่อนเนี่ยขาวไวขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีอีกด้วยนะคะแถมวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยหาง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสูตรนี้ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะแล้วก็วิธีใช้เนี่ยใช้ยังไงนะคะ ก่อนไปดูนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้กด subscribe ช่วยกด subscribe พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลื่อนไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พิมพ์ด้วยนะคะ เพราะว่า เวลาที่พิมพ์อัพคลิปใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันจะได้มีการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสูตรนี้กันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะที่จะมีในสูตรนี้นะคะ ก็จะมีผงกาแฟนะคะอันนี้เราจะใช้เป็นกาแฟดำนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมจืดค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่ผงกาแฟนะคะ ลงไป1ช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาว1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมจืดนะคะ2ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการพอกหน้านะคะ ก่อนอื่นเลย เพื่อนๆควรล้างทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่จะมาพอกหน้าทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมที่เราทำไว้เนี่ยมาพอกหน้าได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่รู้ตัวว่าผิวค่อนข้างผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวบอบบางนะคะ ให้เทสก่อนที่จะนำส่วนผสมมาพอกหน้านะคะ ลองเทสบริเวณที่ท้องแขนก่อนก็ได้นะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ10นาทีนะคะ ถ้าเกิดไม่มีอาการใดๆก็สามารถมาพอกหน้าได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเราสามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะทุกคน แล้วนะคะเราก็จะพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วค่อยไปล้างออกค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวขึ้นนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยต่างๆอีกด้วยนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะเพื่อนสำหรับสูตรที่พิมพ์นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะลองเอากลับไปทำกันดูนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสูตรนี้นะคะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ พิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคน วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ